พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่แฟนบอลอย่างเราๆท่านๆต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าการแข่งขันในสนามนั้นมันดุเดือดเพียงใดพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ขึ้นชื่อว่าเล่นกันอย่างรวดเร็วนะครับและรุนแรงดังนั้นการมีร่างกายที่ยอดเยี่ยมจึงเป็นอะไรที่เหมาะมากๆกับการแข่งขันในเวทีแห่งนี้ซึ่งนอกจากร่างกายที่แข็งแรงแล้วนะครับอีกอย่างที่เหมาะสมกับพรีเมียร์ลีกแบบไม่แพ้กันเลยก็คือสปีดหรือความเร็วนั่นเองและในวันนี้นะครับเราก็ได้รวบรวมนักเตะที่ขึ้นชื่อว่าจะมีฝีเท้าเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มาไว้ให้แล้วนะครับจะมีใครกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยสถิติดังกล่าวเป็นการบันทึก top speed ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ก่อนเกมที่ เจ็ด นะครับ อันดับ สิบ มาร์คัส แรชฟอร์ด สามสิบห้าจุดสามห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้ในการเริ่มต้นฤดูกาลนี้ของแรชฟอร์ดจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับอันที่จริงเราจะบอกว่าเราแทบไม่เห็นเขานั้นเล่นดีมาเป็นปีแล้วก็ได้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเรื่องฝีเท้ากับความเร็วก็ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่หายไปจากตัวเขาเขายังมี top speed ที่ยอดเยี่ยมและด้วยตัวเลข สามสิบห้าจุดสามห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจึงทำให้มาร์คัส แรชฟอร์ดคือผู้เล่นที่เร็วที่สุดเป็นอันดับ สิบ ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับแรชฟอร์ดก็ยังไม่ใช่ผู้เล่นที่เร็วที่สุดของแมนยูไนเต็ดอยู่ดี อันดับ เก้า ยากุบ้ามินเต้ สามสิบห้าจุดสามแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวรุกหนุ่มจากแกมเบียดูเหมือนจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของไบรตันได้ในทันทีนะครับแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะเพิ่งย้ายมาก็ตามเขาใช้ความเร็วของเขาทำประโยชน์ให้กับไบรตันได้อย่างมีประสิทธิภาพเขาเป็นส่วนสำคัญในเกมรุกของเจ้านกนางนวลยุคกุนซือฟาเบียนเอเซเลอร์ได้อย่างไม่ต้องสงสัยแม้เกมกับเชลซีพวกเขาจะพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง ก็ตามด้วยฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมนี้เองนะครับจึงทำให้ยาคูบ้ามินเต้คือนักเตะที่เร็วที่สุดของไบรตันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อันดับ แปด เปโดร เนโต้ สามสิบห้าจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เชื่อว่าแฟนบอลวูฟแฮมตันคงคุ้นเคยกับจังหวะการกระชากบอลฉีกคู่แข่งด้วยความเร็วสูงจากอดีตริมเส้นของพวกเขาอย่างเปโดร เนโต้ที่เป็นใบเบิกทางในจังหวะบุกของพวกเขามานักต่อนักแล้วนะครับด้วยความรวดเร็วของเขานั้นทำให้เชลซีตัดสินใจทุ่มเงินกว่า ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ดึงเขามาร่วมทีมและแม้ว่าฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะยังไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมากับเชลซีได้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับฝีเท้าอันจัดจ้านของเนโต้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเปโดร เนโต้ยังมีฝีเท้าที่หาตัวจับยากและด้วยความเร็ว สามสิบห้าจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้เองนะครับที่ทำให้เปโดร เนโต้คือชายที่เร็วที่สุดในเชลซีซีซั่นนี้ อันดับ เจ็ด แคเมรอน อาร์เชอร์ สามสิบห้าจุดสี่เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงกองหน้าเดอะเซนต์รายนี้ใช้เวลาไม่นานในการแจ้งเกิดกับทีมได้สำเร็จนะครับซึ่งนั่นมันก็รวดเร็วพอๆกับฝีเท้าของเขาเลยทีเดียวซึ่งก็ด้วยความที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับของกองหน้ารายนี้แคเมรอน อาร์เชอร์จึงเป็นอีกคนที่มีความเร็วที่โดดเด่นและอันตรายสุดๆในการฉีกเกมรับของฝั่งตรงข้าม อันดับ หก อเลฮานโดร การ์นาโช สามสิบห้าจุดสี่แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราได้เกริ่นๆไปแล้วนะครับว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดนั้นไม่ใช่นักเตะที่เร็วที่สุดของแมนยูในซีซั่นนี้เพราะตำแหน่งนั้นมันเป็นของตัวรุกหนุ่มชาวอาร์เจนตินของทีมอย่างอเลฮานโดร การ์นาโชเนี่ยแหละครับเจ้าหนูการ์นาโชเริ่มก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญกับปีศาจแดงมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆเขากำลังพัฒนานะครับและเชื่อเถอะว่าอีกไม่นานหลังจากนี้เขาน่าจะกลายเป็นแข้งคนสำคัญของทีมได้สำเร็จอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เขาก็ได้ฝากตัวเลขสถิติที่น่าสนใจเอาไว้แล้วนะครับด้วย top speed ที่ สามสิบห้าจุดสี่แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดในบรรดานักเตะของยูไนเต็ดฤดูกาลนี้เลยทีเดียว อันดับ ห้า กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ สามสิบห้าจุดห้าเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อพูดถึงความเร็วแน่นอนว่าริมเส้นชาวบราซิเลียนจากค่ายปืนโตรายนี้เองก็ขึ้นชื่อเรื่องสปีดไม่แพ้ใครเหมือนกันเชื่อว่าหลายคนยังจำจังหวะที่เขายิงใส่เชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้เป็นอย่างดีเมื่อนึกถึงความเร็วของมาร์ติเนลลี่เพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้นับเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับที่ยากลำบากสำหรับริมเส้นหนุ่มรายนี้เลยก็ว่าได้มาร์ติเนลลี่คือคนที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักมาโดยตลอดแต่หลังจากมีส่วนร่วมกับประตูถึงสามครั้งในพรีเมียร์ลีกเกมที่ห้าและเกมที่หกก็ดูเหมือนว่ากราฟชีวิตของมาร์ติเนลลี่ในซีซั่นนี้อาจจะกำลังถึงช่วงขาขึ้นกับเขาสักทีก็ได้ อันดับ สี่ ติโม แวร์เนอร์ สามสิบห้าจุดหกเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อพูดถึงติโม แวร์เนอร์สิ่งแรกที่เราจะนิยามเขาก็คือกองหน้าสายสปีดที่มีความเร็วสูงเป็นอาวุธเขาสามารถใช้ความเร็วฉีกกองหลังคู่แข่งเข้าไปหาจังหวะยิงประตูได้บ่อยครั้งซึ่งเรื่องยิงเข้าหรือเปล่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับติโม แวร์เนอร์ชื่อนี้เราต่างรู้ดีถึงความเร็วของเขาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายมายังพรีเมียร์ลีกซะอีกและแม้กระทั่งตอนนี้ที่เขากลับมาอีกครั้งความเร็วของเขาก็ยังจัดจ้านไม่ต่างจากเดิมเพียงแต่ว่าด้วยความเร็วขนาดนี้สำหรับไก่เดือยทองซีซั่นนี้นะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าติโม แวร์เนอร์ยังได้เป็นเพียงแค่อันดับสองของทีมเท่านั้นนะครับ อันดับสาม เออร์ลิง ฮาแลนด์ สามสิบห้าจุดเจ็ดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปีศาจก็คือปีศาจชัดๆเลยนี่คงเป็นความรู้สึกของกองหลังหลายต่อหลายคนในพรีเมียร์ลีกที่ต้องเผชิญหน้ากับศูนย์หน้าร่างยักษ์ที่มีนามว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์เขายิงประตูได้อย่างบ้าคลั่งเขาสูงใหญ่มีแรงกระโดดมหาศาลนอกจากนั้นยังมีสปีดที่เร็วอย่างน่าเหลือเชื่ออีกการต้องเผชิญหน้ากับศูนย์หน้าเช่นนี้มันคือฝันร้ายของกองหลังชัดๆเลยในซีซั่นนี้เขาซัดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึงสิบประตูจากหกนัดแรกนอกจากนั้นนะครับยังวิ่งทำความเร็ว top speed ติดเป็นอันดับสามที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกต่างหากเรียกได้ว่านี่มันบ้าไปแล้ว อันดับสองแอนโทนี เอลังกา สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูเหมือนว่าในฤดูกาลนี้ Nottingham Forest จะมีแนวทางทำทีมที่น่าสนใจขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างจับต้องได้ และเพิ่งจะแพ้เกมเดียวตลอด หก นัดแรกของฤดูกาลเรียกได้ว่าเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวแหละครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเพราะเกมริมเส้นของพวกเขานั้นที่เน้นสวนกลับเร็ว ซึ่งก็เข้าทางกับสไตล์ริมเส้นสปรินเตอร์ของทีมอย่างแอนโทนี เอลองกาได้เป็นอย่างดี นั่นจึงทำให้อดีตผู้เล่นผีแดงนะครับกลายเป็นผู้เล่นที่เร็วที่สุดอันดับสองในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ด้วยความเร็วสูงสุดที่น่าประทับใจที่ สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับหนึ่ง มิกกี้ ฟานเดอ เฟน สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ครับ มันจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไง ในเมื่อเรามีชื่อมิกกี้ ฟานเดอเฟนอยู่ในพรีเมียร์ลีกเขาคือนักเตะที่ครองตำแหน่งสปรินเตอร์ที่เร็วที่สุดมาตั้งแต่ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้ว ด้วยตัวเลขที่ สามสิบเจ็ดจุดสามแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะยังล้มสถิติเดิมของตัวเองลงไปไม่ได้ แต่เพียงแค่ความเร็วที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นก็มากเพียงพอแล้วนะครับที่จะส่งเขายืนหนึ่งในการประชันความเร็วในตอนนี้ เขามีความเร็วอันสุดยอดและร่างกายที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสองสิ่งนี้เองที่ประกอบกันจนมาเป็นแอสซิสต์สำคัญที่ส่งให้แบรนแดนจอห์นสันซัดประตูแรกใส่ผีแดงนั้นสำเร็จก็ได้จบเกมด้วยการไล่ถล่มแมนยูไนเต็ดขาดลอยถึงโอลด์แทฟฟอร์ดที่ สาม ประตูต่อศูนย์และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์